เสร็จแล้วเราก็นี่เอามาราดนี่มาวางไว้นี่ บน ผัด ผัดมาม่าของเรานี่นี่ เป็นไงเรียบร้อยเว้ยเมนูสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเว้ย สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao นะครับ วันนี้ก็ลุงก็มานี่ในช่วงนี้วันนี้ก็คือวันที่30 31เว้ย สิ้นเดือนแล้วเว้ยตังค์หมดเว้ยตังค์ออกพรุ่งนี้มาเลยเว้ย มีงบประมาณอยู่แค่นี้นะเว้ยก็มีลุงก็ได้มาบะหมี่ ได้มามีอยู่3ห่อเว้ยมีไข่อยู่2ฟอง <laughs> มีผักอยู่หน่อยเว้ยผักคะน้าเว้ย เราก็จะมาทำกับข้าวในช่วงที่แบบโปเลียวต่อในช่วงที่ว่าเงินจะออกเว้ย เราก็ ทำในช่วงนี้คือว่าให้กินอิ่มอยู่แบบสุขสบาย พูดง่ายคือให้อิ่มอร่อยอะแต่ว่าเอะอะไรจะไปลวก บะหมี่กินแล้วก็ใส่ผักใส่ไข่อะไรธรรมดาเฮ้ยมันโลกไม่จำเว้ยเราก็ทำให้แบบให้มันกินแบบ อร่อยจริงๆหรือว่ามีรสชาติเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยเว้ยไปเดี๋ยวลุงจะมาผัดมาม่านะเว้ยผัดบะหมี่เนี่ยผัดมาม่าไวๆเนี่ย แต่ว่าเราจะปรุงในแบบของลุงเลยนะเว้ยไปเดี๋ยว ไปดูวิธีการปรุงกันว่าทำยังไงเว้ย เริ่มแรกเราก็นี่แกะบะหมี่ก่อนแกะบะหมี่ของเรานี่เว้ย เนี่ยตัดปึ๊บ วางไว้เนี่ยเทโครมลงไป เอาตัดไปขาด เนี่ย เทลงไปนี่ วันนี้ลุงใช้3ซองนะ3ห่อ3ห่อก็พอ8 บาทอ่ะ ก็20 กว่าบาทนะอันเสร็จแล้วก็แยกเอาเครื่องปรุงออกเว้ยแยกเอาเครื่องปรุงออกไว้ เสร็จแล้วก็หักหน่อยเว้ย หักให้มันเป็นชิ้นๆหน่อย ไม่ต้องถึงขนาดละเอียดมากนะเว้ยให้มันเป็นเส้นๆบ้าง หักเสร็จแล้วก็เรียงไว้ เสร็จแล้วก็นี่เฮ้ยเอา น้ำร้อนนี่น้ำร้อนที่เราตั้ง ไว้นี่น้ำร้อนนี่เทลงไปเลยนี่วืบนี่เทลงไป เทลงไป พอท่วมนะเว้ย เสร็จแล้วก็ทำให้มัน เกลี่ยๆให้ท่วมแล้วเสร็จแล้วก็ปิดฝาด้วยนี่ปิดฝาปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอานี่เอาถ้วยมาวางเว้ยแล้วก็นี่เอาเครื่องปรุงทั้งหมดเว้ยฉีกลงไปฉีกเทลงไปเลยเว้ยเทลงไปในถ้วยเนี่ยเว้ย เทลงไป เทลงไป น้ำมันด้วย น้ำมัน น้ำมันนี่เราก็เทลงไปเลย เท ผสมลงไปในถ้วยนี้เลยนะ นี่เมื่อเทไอ้เครื่องปรุงที่เขาแถมมาในซองบะหมี่นี่แล้วนะ เฮ้ย เราก็นี่เฮ้ย เอาเครื่องปรุงในครัวเราเนี่ย นี่น้ำมันหอยเว้ย ใส่ไป 1 ช้อนเว้ย 2 ช้อนโต๊ะเว้ย อันนี้เราเป็นเครื่องปรุงในครัวเรามีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีก็ไม่ต้อง ง่ายๆ ซีอิ๊วขาวเว้ย ซีอิ๊วขาวสัก 1 ช้อนเว้ย 1 ช้อน ใส่ เกลี่ยก่อน เกลี่ย เกลี่ยเว้ย เฮ้ย พอได้แล้วเว้ย เพิ่มรสชาติเว้ย ถ้าเองชอบเผ็ดก็เพิ่มรสชาติหน่อย ถ้าเกิดว่าเองไม่ชอบก็ไม่ต้อง ที่เขามีก็มีพริกป่นมาแล้วไง เราก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อยเว้ย แต่ถ้าเกิดเองอยากได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด ใส่ไปเลยกระหน่ำ ไม่ต้องคิดอะไรมาก น้ำตาลทรายเว้ย สายหวานต้องมาเว้ย ถ้าคนชอบเว้ย ถ้าเองไม่ชอบก็ไม่ต้องนะ ของพวกนี้ แล้วเอาแต่ความชอบเว้ย ใส่เสร็จแล้วก็นี่เฮ้ย น้ำต้มสุกที่เราต้มไว้ลวกไอ้มาม่าบะหมี่เมื่อกี้เนี่ย ใส่ลงไปนิดหน่อยเว้ย เคล้าให้เข้ากัน เคล้าให้เข้ากัน ใส่ไป นี่ เวิร์บ ได้น้ำซอสแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี่เองปรุงตามชอบเลยนะเว้ย เองชอบเผ็ดเองก็ใส่เผ็ด เองชอบหวานก็ใส่หวาน เองชอบเค็ม เองก็ใส่น้ำปลา หรือว่าใส่ผงรสดีปรุงรสอะไรแล้วแต่เองเลยไง ทั้งหมดทั้งมวลนี่น้ำซอสเว้ย วันนี้ลุงทันสมัยเว้ย มีซอสผัดมาม่าเว้ย แต่แล้วเราไปทำกันเลย อย่างแรกเลยเว้ย เนื่องจากอันนี้ลุงใช้ผักคะน้าเว้ย เราก็เอาผักคะน้าลงไปต้มในน้ำร้อนเลย ลวกให้สุกเว้ย ลวกก่อนเว้ย ลวกสัก 2-3 นาทีอ่ะ เพื่อให้ผักคะน้าเนี่ยมันกรอบเว้ย มันกรอบ แล้วมันก็สุกแล้วก็จะผัดง่ายเว้ย เสร็จแล้วก็ได้ 2-3 นาทีแล้ว เสร็จแล้วก็พัก ตักออกมานอกน้ำเย็นเว้ย เสร็จแล้วลุงจะให้ดูนี่ มาม่า หรือว่าบะหมี่ที่เราแช่น้ำร้อนไว้เมื่อกี้เนี่ย นี่ มันเริ่มอืดแล้วนี่ เสร็จแล้วก็พร้อมผัดแล้ว เสร็จแล้วก็นี่ก็ตั้งน้ำมันนี่ น้ำมันนี่ลุงเจียวกระเทียมไว้ไง นี่เราก็ใส่กระเทียมเว้ย แล้วก็มีเศษกระเทียมเจียวอยู่หน่อยเว้ย เองไม่ต้องสนใจเว้ย นี่ ผัดไป พอกระเจียวกระเทียมไปเริ่มหอมแล้วเว้ย นี่ใส่เส้นมาม่า เส้นบะหมี่ที่เราลวกไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำเองก็กรองเอาน้ำออกซะก่อนนะ แต่ไม่งั้นน้ำมันจะเจิ่งไง มันไม่เหมาะกับการผัด นี่ใส่ไปก่อนอย่างแรก พอคั่วเส้นเนี่ยให้น้ำมันมันเคลือบแล้วนะเว้ย เออ เห็นไหม เห็นเนี่ยไม่ติดเว้ย เออ นี่การผัดมาม่าเว้ย ที่ถูกต้องมันต้องผัดอย่างนี้ เสร็จแล้วก็นี่เว้ย คะน้าที่เราลวกไว้ใส่ลงไป เออ อันนี้เราก็สะเด็ดน้ำแล้ว ใส่ลงไป เรายังไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย เออ ใส่ลงไป เหมือนเดิมเว้ย คั่วจนน้ำมันนะมันเคลือบผักอะนะ ผักที่เราจะใส่อะ เป็นผักอะไรก็ได้ แล้วแต่เองอะ ที่เองชอบอะ เสร็จแล้วก็เองนี่ น้ำซอสเว้ย ที่เราปรุงไว้แต่ในตอนต้นเว้ย นี่เทราดลงไปให้ทั่ว ราดไปให้รอบเลยนะ เออ เนี่ย เออ เออ เรียบร้อยเว้ย เสร็จแล้วก็ผัดสิเว้ย ผัดคลุกให้เข้ากัน ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะเว้ย เนื่องจากเราปรุงจากน้ำซอสแล้วนะ นี่เป็นไง แล้วเราก็ผัดจนน้ำซอสเนี่ยเข้ากับเส้นเว้ย เสร็จแล้วก็ นี่ เสร็จแล้วเราก็ตัก ตักพร้อมเสิร์ฟนะเว้ย ตักพักไว้ก่อน เออ ตักพักไว้ เออ เออ นี่เป็นไง เสร็จแล้วเว้ย กระทะใบเดิมนี่แน่ที่เราผัดมาม่าเมื่อกี้นี่ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเว้ย เฮ้ย สงสัยว่า เอ้ย ไข่เมื่อกี้ที่เห็นอยู่สองใบหายไปไหนวะ เออ นี่อยู่ขั้นตอนนี้เว้ย เออ เราต้องแบบ นอกจากไม่มีตังค์แล้ว เราก็กินอาหารสวยหรูด้วย ฟิวชั่นเว้ย เออ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะเว้ย แล้วก็เทไข่นี่ ไข่สองฟองที่เราเห็นนี่ ลงไปนี่ เออ เสร็จแล้วก็ผัดด้วยความเร็วเลย เออ ยี้ลงไป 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 เออ ยี้ลงไป เสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยเว้ย ถ้าเองชอบใส่ลงไปนิดหน่อยเว้ย ใส่มากเค็มเว้ย เออ ยี้ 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 เรียบร้อยเว้ย เสร็จพิธี เสร็จแล้วเราก็นี่ เอามาราด นี่มาวางไว้นี่ บนผัด เออ ผัดมาม่าของเรานี่ เออ นี่ เป็นไง เรียบร้อยเว้ย เมนูสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเว้ย เรียบร้อยเว้ย เมนูง่ายๆเว้ย แต่ว่าได้รสชาติเว้ย ถ้าเกิดว่าเองแบบจะได้อารมณ์แบบปรุงแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็เนี่ย ก็ใส่พริกผง ใส่น้ำตาล น้ำส้มอะไรแล้วแต่เอง ถ้าเองมีเองก็ปรุงไป นี่เป็นไง โอ้โห ผัดมาม่านี่ เส้นสวยเว้ย ไม่ติดกระทะ แถมมีไข่ เมนูสิ้นเดือนเว้ย อิ่มท้อง แถมมีโปรตีนเว้ย เออ มา ลองดูดิ เออ มา หมับเขาให้หลังไมค์เว้ย อื้อหือ สำหรับลุงอร่อยนะเว้ย แต่ว่า สำหรับลุงควรจะเติมพริกผงอีกหน่อยเว้ย ก็จะดีด้วยนะ รสชาติใช้ได้เลยไง ในน้ำซอสที่เราปรุงไว้แล้วไง เออ คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะเว้ย ลุงไปก่อนนะครับ ผม Uncle Tian Palao นะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่เป็นไงผัดมาม่าเมนูเหมือน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเว้ย ไม่มีตังค์ ก็กินอิ่มท้องได้ แถม สวยหรูด้วย คลิปนี้ไปก่อนนะครับ